ขาเล็กอีกอันนึงนะครับ ขาใหญ่อีก 2 อัน ไฟที่เราไปวันนี้นะ ก็จะมีไฟ Godox 100 วัตต์นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ DOODEN Vlog นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะไปช่วยพี่อิดนะครับ ถ่ายวิดีโอ present สินค้านะครับ ไปกัน 2 คนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันนะครับว่าถ้าไป 2 คนนะครับ หรือเรียกว่าเป็น home production นะครับ ที่ทำกันแค่ 2 คนเนี่ย เราขนของอะไรไปบ้างนะครับ softbox 2อันนะครับ softbox ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ กับ softbox ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ 2 อันลูกค้าอยากจะได้ไฟ 4 ทิศทางเลยนะครับและตอนนี้นะฮะผมใช้ Sony ZV-E10 นะครับ บวกกับเลนส์ 23 f1.4 นะครับของ Viltrox เนาะในการถ่ายนะครับ ภาพมันอาจจะแบบแน่นๆหน่อยนะ ต้องขออภัย ในห้องนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่จะต้องขนแล้วนะฮะ เหลือแค่ผมจะต้องขนก็คือ เดี๋ยวเราจะเอาเสานะฮะ ขาตั้งไฟนะครับไป 1 อันนะฮะ ขาเล็กอีกอันหนึ่งนะครับ ขาใหญ่อีก 2 อันนะครับ ตัว T นะครับ หรือว่าเป็น boom arm นะครับ เอาไว้แขวนไฟนั่นเองนะฮะ ไฟที่เราไปวันนี้นะ ก็จะมีไฟ Godox 100 วัตต์นะครับ Night Photo 60 นะครับ 60 วัตต์กับ 60 วัตต์ Godox อีกตัวหนึ่งนะครับ ภาพที่ใช้นะครับกล้องที่ใช้นะ เราก็ได้ใช้ A6006 นะครับ กับตัวนี้นะ ตัวไม้ gimbal นะครับ ไม้กันสั่น โอเค เดี๋ยว ไปดูของที่เอาไปกองรวมข้างล่างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเอาของทั้งหมดนี้นะครับ ลงในลังอีกทีหนึ่งนะฮะ จะเห็นว่ามีเท่านี้เองนะครับ ขาดอีกอันนึงก็คือกล้องเนี่ย เดี๋ยวเราจะ ไป เอาที่อีกสตูดิโอหนึ่งนะครับ ที่สตูดิโอนี้นะฮะเรามีแค่กล้องบางตัวเท่านั้นเองนะครับ A6006 เนี่ยอยู่ที่หนึ่งนะครับ ขนของขึ้นรถกันก่อนนะครับ เดี๋ยวซื้ออันขาแบบขาห
หลักพันนะ มันเบาๆเนี่ย นั่นเลย เบาแต่แข็งแรง ถูกกว่าเยอะเลย หวังว่าคงจะไม่ปลิว ตั้งไว้ที่จะตัวเดียว
เออ
ขาแม่งไม่พอออกงาน นี่ โอ้ น่าจะ ไม่ฟูมาละ
น่าจะโอเค
น่าจะโอเค ไป
เอาผมขับรถไป ที่ลูกค้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการเก็บ footage นะครับในระหว่างทำงานมาให้ดูด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าใครที่ อยากจะดูเบื้องหลังแบบนี้นะฮะช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเอ้ยชอบเบื้องหลังแบบนี้นะครับหรือใครที่อยากจะสอบถามเรื่องของการ set up ไฟหรือว่า set up light อะไรต่างๆนานาหรือถ่ายสินค้าอะไรเงี้ยก็ ทักเข้ามานะครับผมยินดีนะครับผมเป็นฟรีแลนซ์กับพี่อิด2คนเนี่ยเราแบบว่าไปทำงานคู่กันนะครับในจังหวัดเชียงใหม่หรือถ้าเป็นต่างจังหวัดก็อาจจะคุยกันอีกทีหนึ่งก็ได้ครับเนาะยังไงก็ทักเข้ามานะครับโอเคหลังจากนี้เดี๋ยวให้ดู footage นะครับในช่วงที่เราทำงานแล้วก็อาจจะปิดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่หน้าหมู่บ้านของลูกค้าแล้วนะฮะ ก็น่าจะเป็นโฮมออฟฟิศเหมือนกันนะฮะก็เข้าไปถ่ายในบ้านเลย อันนี้ถ่ายละแน่นอน
แล้วก็อยากจะให้ลองแบบ
ครับซอโคมใหญ่
ลองแต่งหน้าดู ถอดแมส
นี่ หลุดตก หลุด ขาหลุดเฉยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ขามันอะไรนะขามันหลุด
โตไม่โต เอาตัวหักมาเฉย
ตัวดีก็ไม่เอามาตัวแพงๆก็ไม่เอามา
แต่น้องคนมีคิ้วอยู่แล้ว
ใช่เป็นคนมีผมคิ้วเนี่ย ต้องการ
แต่ว่าต้องทานแต่ว่ามีคิ้ว
ใช่หนูเพิ่งฟันออกมาเนี่ย
เดี๋ยวยังไม่ได้กดเลยครับ
เอาโดด
เพิ่งกดแล้วเนี่ย
งอนละ
อ๋อ
<laughs>
ใช่คือจะคัดเลือกให้ได้อะไร
เดี๋ยวก็จะทำคลิปเรื่อยๆเหมือนกันเดี๋ยวอาจจะให้ product ไปแล้วก็ให้เป็นถ่ายคลิปกลับมา
อืม
ครับแล้วเดี๋ยวเรามาตัดเองอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
จะถ่ายสองที่แล้วก็
โอ้
ตั้งกล้องตาม
ผงอะเนาะ
ใช่ปีน หรือถ้ามันเป็นฉากน้ำเงินก็อาจจะเลี่ยงมาเป็นเทาอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ให้น้องขยับเข้ามาตรงนี้หน่อยแล้วก็
หรือไม่ก็เป็น ได้นะ หรือไม่ก็เดี๋ยวอาจจะลอง
ถ้าคลิปที่ไม่พูดเลยก็ เดี๋ยวให้น้องทาลงไปเลยแล้วเดี๋ยวเราไปใส่เสียง
อ๋อ อ่ะมันต่างกันยังไง
สวยเลย
มันมีเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
หน้ามันไบรท์อยู่แล้วไง
อันไหนเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์สอง
อันนี้เบอร์สอง
น้องเขาขึ้นกล้องอ่ะ
เพราะว่าตรงจากแสงเนี้ยมันพอดีเลยปุ๊บต้มยำเหรอ ข้างนอกไม่รู้สึก
ยำต้มยำ ได้เบอร์หนึ่ง
ครับผมลองดูไหม
อันเนี้ยคือเบอร์สองนี่เบอร์หนึ่ง
อืม เดี๋ยวลองไฟได้ไหม ลองดูกับไฟด้วยสอง
พอใจค่ะ เขามาถูกไหมเนี่ย
นั่นสิ
เราแบบปาดไปเลย
ใช่ปาดปาดปาดให้ดูเลยว่าแบบ
ปาดปาด
เออมันเป็นเนื้อครีมเป็นแบบนี้
Record 5 4 3 2 1 action ครับ
อ๋อมีตัวจิ๋วโอ้ยมาเยอะมาเยอะ โอ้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 น่ารักจังเลย
ทำความรู้จักก่อนเร็ว อะดมดม
เนาะ อ๋อ
ไหนเข้ามาก่อน
ดมดมดมอ่า
<laughs>
ทำความรู้จักต้องลอง
มาเร็ว
ผม บันทึกนะครับ3 2 1 action ดูคอมนะครับ ดูมือถือครับผม หันครับ โอเค
ทำหน้าแบบมองแบบเอ้ยหน้า
มองแบบว่า
อ๋อ
ไม่ได้มองหน้าตัวเองนะ มองกล้อง
มองกล้องผ่าน
มองกล้องในกระจก
กล้อง
กระจก
มองกล้อง
ไหนเนี่ย
ใช่หนูต้องมองกล้องในกระจก
ในกระจกแล้วก็แบบ
นี่นี่
ใช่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 
ทำหน้าประมาณเนี้ย
อ่า
แบบเฮ้ยอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่นี่
ดูตกใจอ่ะดูหน้าเป็นกระเป็นฝ้า
มันจะนั่นแหละมันจะ
ต้องมองด้วย
เป็นรอยอะไรเงี้ย
นิดเดียวนิดเดียว
ลองนะ
นะครับ อ๋อนี่จะหันไหม
อ๋อไม่หันก็ได้พี่อ๋อในกระจกก็ได้อ๋อแบบ
อ๋อในกระจก
เหมือนแบบมองกระจกแล้วอ๋อ
นึกออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนึกออกแล้วใช้อะไรดี
แต่ยังไม่หยิบเนาะนี่อ๋ออย่างเดียว
ยังใช่อันนี้อ๋ออย่างเดียว
โอเค ต้องมองกล้องเนาะ
เอาหยิบออกฉากเลยได้ไหมไม่เอากลางละ
เอาเหรอ
อ่า
หยิบเดี๋ยวหยิบ เดี๋ยว
หยิบมาอยู่นี่แล้วก็เอาออกเลย
ลอง
งั้นเดี๋ยวผม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
หรือ
ก็ออก
ยืนออกไปเลยครับถ้าออกตรงนี้
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาแบบนี้ให้
ครับ อ่า
แล้วก็มาแบบนี้ 3 4ดึงกลับ ผมต้องเดินไหม หรือว่าจะให้เดินไป
เดี๋ยว ขอรถ
แม่
เดินตรงเข้ารถเลยครับพี่
เดินตรงเข้าไป
Thinking it over and thinking it over and I'm